ไต่โน้ตนะครับ061ครับ0954725นะครับใครสนใจมาก็ โทรมาเลยโทรมาเลยวันนี้ก็ไม่มีคลิปทำกับข้าวนะครับถ้าได้ปลาเดี๋ยวเราจะเอาไปช่วยพี่น้องโควิดนะครับแถวบ้านนะครับ ติดกันหมดนี่
ติดกันหมดทุกคนเลย
ติดกันหมดบ้านเลยแล้วเป็นไข้ไหมล่ะ
อะไร อะไรปากแดงแท้ติดหมดบ้าน
ไอ้ตั้งมาไข่วันที่สองไอ้ตั้งมาไข่ไอ้ตรวจไอ้ตั้งตรวจไอ้ตั้งมาป้ากำลังตรวจเลยคืน
เอาวางไว้นั่นแหละ พอได้กิน ติดกันหมดเลย เอาหายไวๆ หายไวๆเด้อ นี่เอาปลามาฝากนี่แหละไปหาปลามาได้พอได้มาแบ่งกัน
แล้วไปบ้านพญายรัต
โอ้โมทนาสาธุไอ้มันคนยืนเลยลูกเด้อ
ครับหายไวๆหายไวๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาดำยิงปลาที่เขื่อนลำพระเพลิงอีกแล้วนะฮะมากับไตโนตนะวันนี้ นี่ไตโนต เปลี่ยนเครื่องเรือใหม่แล้วครับแต่ก่อนใส่เครื่อง5แรงวันนี้ใส่13แรงติดเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ไปข้างหลังเขื่อนนู่นแหละคลื่นแรงมากเลยตรงนี้ ไม่รู้จะ เจอปลาหรือเปล่าวันนี้ก็คอยติดตามรับชมคลิป ให้กำลังใจกันพี่น้องวันนี้ก็ไม่มีคลิปทำกับข้าวนะครับ ก็จะไปหาปลาอย่างเดียว ถ้าได้ปลาเดี๋ยวเราจะเอาไปช่วยพี่น้องโควิดนะครับแถวบ้านนะครับเพราะว่าเขาติดกันทั้งครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย เขาไปหาอยู่หากินออกบ้านไม่ได้เดี๋ยวหาปลาได้ปลาเดี๋ยวเอาไปแบ่งปันกัน ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันครับจัดไป เป็นไงเครื่องใหม่เครื่องใหม่โคตรแรง แจ๋ว แซงเลย แซงเลยรถเรือแรงแซงเลย ไปทางตรงนู้นเลยไปแถว โอ้ยขี่เรือแรงวันนี้สุดยอด แถว ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ สภาพหมายก็ อย่างเงี้ยนะฮะจะดำไล่จากนี้ไป ตรงนู้นจะเป็นไกลๆนู่นเห็นสะพานสุขศรีงามอยู่นู่น ตรงนี้น้ำจะขุ่นหน่อยเพราะว่าลมมันแรงมันก็เฉาะลม คลื่นซัดนะครับก็ดำหน้านี้น้ำประมาณสัก4 เมตร5 เมตรประมาณนี้ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนจัดไปพี่น้อง ไป พร้อมแล้วลุยกันครับพี่น้อง มาแล้ว <laughs> กระสูบผมจะได้ยิงเลือกหลายโพด <laughs> จัดไปครับ สุดยอด แก้ว อ่อนชิบหาย ปลาเข้ามาอย่างเยอะ เวลาเหนียวไก่ใจไม่นิ่งวันนี้ ไม่โดนพี่น้อง เอาใหม่เอาใหม่ เจอแล้ว <laughs> ปลากายปลากาย สุดยอดพี่น้องโอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่ของแท้ โอ้ แก้ว ไต่น็อตบอกเห็นมันขึ้นอยู่นะผมดำลงไปเจอเลย แก้ว พักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวดูผลงานกันนะพี่น้อง งานกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้มีปลา แปลกๆครับ กายครับปลาตองกายครับ สุดยอดครับปลากาย นี่ เดี๋ยวมากเลย นี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูน้องใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ ดูมือครับ น่าจะมี5 โลได้ครับตัวนี้ สุดยอดครับแล้วก็เป็นกระสูบครับ สูบ 3 ตัว ยิงผิดหลายตัวอยู่ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้ว <laughs> ไดโนตนั่งอยู่นั่นน่ะดูนะฝนทั้งคืนนะครับตอนนี้ โอ้ฝนตกไปทางโน้นนะลมมันเลยพัดมานะครับ ลุยกันต่อไปพี่น้องยาวไป โอ้เสียดายปลากายพี่น้อง ไม่ได้เดี่ยวไกลเมื่อกี้นะโอ้ยทำไมไม่ยิงมัน เจอแต่ปลากระสูบยังไม่ยิงมัน ยอดแจ๋ว 5 โมงเย็นแล้ว เหนื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า กลับเรือกลับนู่นเนี่ยตอนนี้ก็เราอยู่ทางท้ายอ่างนะ นี่ก็บ้าน โคกสำราญ นี่นะครับผลงานครับพี่น้อง ปลากายใหญ่ครับวันนี้ แล้วก็กระสูบครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะกระสูบก็ไซส์สวยๆนะครับดูมือครับ ประมาณไซส์น่าจะประมาณโลกว่า2 โลประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ปลากายใหญ่ฮะปลากายใหญ่ครับวันนี้ เจอปลากาย3 ตัวนะพี่น้องได้ตัวเดียว ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวทำทอดมันปลากายส่วนปลากระสูบนี่เดี๋ยวแบ่งใส่โน้ตไป สัก2 ตัวแล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวผมเอาไป แจกญาติพี่น้องหรือว่า ลุงป้าน้าอาที่เขาติดโควิดอยู่แถวบ้านนะเขาออกไปหากินไม่ได้เราก็ช่วยกันช่วยเหลือกันเอา ปลาเนี่ยไปให้เขาเขาจะได้กินกันนะครับโอเคก็ได้ ปลาดัง ที่ต้องการแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเอาปลาไปให้เขาแจกเขาเนี่ยแหละโอเคเดี๋ยวเก็บปลากลับบ้าน มืดจะค่ำแล้วจัดไปครับ พ่อฝาก เรือไต่โน้ตด้วยนะครับเรือแรงๆครับ ปาด ถึง เบอร์โทรนี่เลยครับ ไต่โน้ตนะครับ061ครับ0954725นะครับใครสนใจมาก็ โทรมาเลยโทรมาเลย บ้านป้าเป้า บ้านป้าเป้าติดกับบ้านผมนี่ อันนี้ก็ติดทั้งครอบครัวนะ มีลูกมีหลานหลายคนอยู่เดี๋ยว เอาปลาให้แกตัวใหญ่หน่อยตัวนี้น่าจะ2 โล ป้าเป้า เอา ปลาไว้นี่เด้อ
โอ้ยขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับ ติดกันหมดนี่
ติดกันหมดทุกคนเลย
ติดกันหมดบ้านเลยแล้วเป็นไข้ไหมล่ะ
อะไร อะไรปากแดงแท้ติดหมดบ้าน
ป้า เป็นก่อนเขา
มาโยนมา
ไปวัดกลับมาปวดเมื่อยเนื้อตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดเนาะ
ใกล้กันไม่ได้
เออ ปวดเมื่อยหมดทีนี้ก็ว่า พอนั่งลง
เอาวางไว้นั่นแหละ
ไอ้ตังมาไข่ไอ้ตรวจ
พอได้กิน
ตรวจไอ้ตังกับป้าก็ต้องตรวจเลย
ติดกันเบิดเลย เอาหายไปไว
เราบอกแม่หนูเด้อ
วางไว้นี่เด้อ พอได้ลาบ ครับผมหายไวๆเป็นกันเบิดเลยเนี่ย แค่คน
พี่คนนึงแล้วพ่อกับแม่ไปนอนกระท่อมนะ
เอา ปลา
ปลามาแจกโควิด
เป็นไหม
พระเอก กลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงเลย ใครติดบ้าง
หลาน
หลานติด
หลานสองคน
สองคนใคร
เอา พักตัวดูกันไป
ว่าก็ใคร
วิวาแต่อีกคนน้อยหน่อย
ครับครับหายไวๆเด้อ นี่เอาปลามาฝากนี่แหละไปหาปลามาได้พอได้มาแบ่งกัน
แล้วไปบ้านพี่ใหญ่รัฐ
นะสาธุ มันคนยืนเลยลูก
ครับหายไวๆหายไวๆ เอา
ขอบคุณครับ
นี่เด้อ พอได้แก้อยู่ <laughs> ปลากระสูบนะ
อะไรแก้อะไร เราผมจะไปกิน
มันจะ
เพิ่งกิน
มันจะมีก้างหน่อย
ครับ
เอาหายไวๆ
ครับผม
ครับผมเอามาให้
ไม่เอาตังค์เอามาให้
มาแจก โควิดออกไปหากินไม่ได้ก็พอได้มาแบ่งกัน ครับหายไวๆเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
หายไวๆหายไวๆ